สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนอยู่สุขที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้เราจะได้มากับ เรียนรู้นะครับเพิ่มเติม หัวข้อเรื่องการแสดงแผน นะครับการแสดงแผนก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญ อีกขั้นตอนหนึ่ง หลังจากที่เราได้โทรเชิญกับพบ กับผู้มุ่งหวังของเรานะครับ แต่ละรายนะครับเราบางทีการโทรเชิญเนี่ยครับ เราอาจจะเป็นการโทรเชิญแบบตัวต่อตัวเราเรียกว่าหนึ่ง one on one หรือหนึ่งต่อหนึ่งนะหรือบางทีเราโทรเชิญแบบพบกับ upline เรา นะคือคือ upline เราเนี่ยเขาจะมาช่วยเรานะหรือเราเรียกว่ากฎ เอ บี ซี นี่แหละนะก็มี upline เรามีเรานะครับแล้วก็มีผู้มุ่งหวังนะสามคนนะครับและการโทรเชิญเรียบร้อยเพื่อการแสดงแผนบางทีเราเป็นคนใหม่นะ เรายัง อาจจะ ให้ upline เราครับเป็นคนที่แสดงแผนก่อนก็ได้ครับ หรือเราได้รับการฝึกฝนมาแล้วเราแสดงเองก็ได้นะครับนะยิ่งเราแสดงเองได้ยิ่งดี สนุกมากครับถ้าเราได้แสดงแผนนะ แต่อย่าไปคิดว่าการแสดงแผนมันต้องสมบูรณ์แบบนะ เราต้องการแบ่งปันข้อมูลเขาบางอย่างครับในระยะเวลาอันเหมาะสมก็พอละ ครับจริงๆแผนบริษัทครับก็ไม่ได้ยาวหรอกแต่เราก็ไม่ได้พูดให้มันยาวหรอกนะเราอาจจะต้องลดขั้นตอนลงเราเอาที่มันสำคัญสำคัญคุยกับเขานะ ครับเพื่อการแสดงแผนเนี่ยวันนี้เราจะมีพูดคุยกันว่ากับการแสดงแผนแสดงอย่างไรล่ะ นะเพื่อให้การแสดงแผนกับผู้มุ่งหวังของเราครับเขาได้รับทราบ คือเหมือนกับรับรู้ก่อนเปิดการรับรู้ก่อนว่ากันเถอะนะครับแต่ว่าไม่ต้องการให้ละเอียดทั้งหมด นะถึงมันจะละเอียดทั้งหมดครับจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ไม่สามารถจะเข้าใจได้ทุกเรื่องทุกขั้นตอนหรอกเพราะเขายังไม่เคยเห็นใช่ไหมยังไม่เจอเลยเราก็พูดให้ที่เหมาะสมมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างในการแสดงแผนวันนี้เราจะมาคุยกันนะ ครับเรื่องการแสดงแผนนะครับ การแสดงแผนที่มีประสิทธิภาพ นะครับเราอาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งว่ามันต้องมีประสิทธิภาพด้วยนะต้องมีสินะถ้าเราการแสดงแผนไม่มีประสิทธิภาพแสดงแผนนั้นก็ไม่ไม่มีประสิทธิภาพหรอกครับใช่ไหมผู้คนก็ไม่สนใจหรอกใช่ไหมนั้นคำว่ามีประสิทธิภาพคือ พูดแล้วเขาน่าสนใจไหม ใช่ไหมฉะนั้น การที่เขาจะสนใจเราก็ต้องมาดู ความสนใจของเขาแหละ นะฉะนั้นการค้นหาความหวังความฝันของเขาเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญไง เราก็แสดงแผนให้มันเข้ากับความฝันเขาแสดงแผนให้เข้ากับความต้องการเขา เท่านั้นแหละครับคือคำตอบ <laughs> เออแล้วการแสดงแผนไปแบบแบบเรา พูดไปเรื่อยเปื่อยหรือพูดตามแบบฉบับของบริษัทที่ให้ไว้ทุกอย่างโดยที่เราไม่ค้นความต้องการเขานะครับบางทีแผนเราอ่ะที่ดีๆกลายเป็นที่ไม่น่าสนใจอ่ะของผู้ฟังนะ ครับดังนั้นการแสดงแผนเราแสดงแผนแบบให้มันเข้ากับความต้องการของเขาแหละ เนี่ยแผนที่มีประสิทธิภาพนะและแผนเนี่ยครับเราต้องพูดเรื่องแบบไหนบ้างล่ะ ก่อนอื่นนะคืออย่างนี้ ส่วนของแผนของบริษัทนะครับมันก็เป็นรูปแบบ ของการเสนอรายได้ ของนักธุรกิจอิสระอย่างพวกเรานะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำให้ของเข้าใจเขาคือเราต้องเคลื่อนแนวคิดของเขาเข้าสู่แผน เพราะเบื้องหลังของผู้คนเนี่ยครับเบื้องหลังเลยนะ ครับไม่ว่าเขาจะ รับฟังแผนแล้วหรือว่ายังไม่รับฟังก็แล้วแต่นะ คือคือทุกคนเนี่ยที่เราเชิญชวนเขาเนี่ยเขายังไม่รู้จักบริษัทอยู่สุขนะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงใช่ไหม และบางทีเขาอาจจะคิดถึงว่า เขาจะทำได้หรือเปล่า เหมาะกับเขาหรือเปล่า เขาอาจจะ คิดไปหลายเรื่องหลายราวครับในข้อกังวลเขาทำแล้วคุ้มไหมแล้วฉันจะทำได้ไหมกี่ปัญหาเลยใช่ไหมฉะนั้นถ้าเราพูดแต่แผนอย่างเดียวข้อกังวลนี้มันยังอยู่ในใจเขาไง นะครับฉะนั้นการพูดแผนเลยเราต้องพูดที่ไปที่มาเคลื่อนแนวคิดเขาอะครับ นะ เช่น นะเราเริ่มต้นกับเขาเลยนะว่าพี่ที่ผมนัดหมายกับพี่ไว้อะ อยากคุยเรื่องสำคัญกับพี่นะ อันนี้คือกรณีที่เป็นวันออนวันนะเอหนึ่งต่อหนึ่งเราจะพูดเองนะ แต่ถ้าเกิดเรามากับ upline เราก็จะพูดอีกแบบหนึ่ง นะเราจะพูดสมมติว่าเรามา มา เรานัดเขาแล้วคนเดียวนะอ่าหรือเขาจะมากับเพื่อนก็แล้วแต่นะแต่ว่า เราอะ จะแสดงแผนเขาด้วย ด้วยตัวเราเองนะ เราก็บอกเขาเลยว่าพี่ที่โทรนัดหมายกับพี่นะที่เรื่องสำคัญนะ มันเป็นอย่างนี้พี่ ถามพี่สักนิดหนึ่ง พี่ถ้า สิ่งที่ผมกำลังจะเล่าพี่ฟังเนี่ย มันสามารถเพิ่มช่องทางทำรายได้พี่อีกช่องทางหนึ่งจริงๆนะ พี่ว่า น่าสนใจไหมอยากรู้รายละเอียดจากผมไหมหรือว่าพี่ว่า อยากจะ ทราบข้อมูลจากผมเลยไหมวันนี้ ครับอันนี้เราพูดหมายความว่าเรานัดเขามาแล้วนะแต่เรากำลังจะแสดงแผนไงใช่ไหมหรือเราอาจจะบอกเขาเลยนะครับว่าพี่ที่เรานัดหมายกันไว้นะเนี่ยผมตื่นเต้นมากอยากจะบอกพี่ ถามพี่ตรงๆนะฐานะพี่เป็น พี่ชายฐานะพี่เป็นพี่สาวฐานะพี่เป็นคนที่ผมเคารพนับถือนะ พี่ถ้าหากสิ่งที่ผม จะบอกพี่เนี่ยมันสามารถทำให้เรา สองคนเนี่ยนะมีช่องทางทำเงินเพิ่มขึ้นน่ะพี่ว่าดีไหมล่ะ ก็คือเปิด นำสักนิดหนึ่ง นะฉะนั้น ก่อนอื่น ครับเราก็เกริ่นนำแบบนี้กับเขาแต่ว่าเราเริ่มเขียนแผนแล้วนะ เราอาจจะใช้เวอร์ชันนี้ก็ได้นะหรือว่ารูปแบบนี้ก็ได้นะเช่น พี่ถ้าพูดถึงความสุขของพี่นะความสำเร็จของพี่นะ พี่มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหม ถ้าเขาบอกอ๋อก็ต้องมีสิ ไม่มีเงินจะได้เหรอเออไม่มีเงินจะทำอะไรล่ะจะไม่มีความสุขหรอกทำอะไรได้ล่ะไม่มีเงินใช่ไหมนั้นเราก็ถามเราก็รู้อ่ะข้อเท็จจริงอ่ะมันเป็นอย่างนี้แหละนะเราก็ถามไว้เกริ่นนำว่าเออเรากำลังเปลี่ยนเรื่องราวที่จะคุยกับเขาไงว่าเฮ้ยเรื่องเงินสำคัญใช่ไหม เราบอกพี่ ความสุขของพี่ความสำเร็จของพี่อ่ะพี่มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องไหม คนส่วนใหญ่จะตอบมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้มีแน่นอน แต่ถ้าพี่มีเงินแล้วเนี่ย แล้วพี่ไม่มีเวลาใช้อ่ะพี่ พี่จะมีความสุขไหม ถือว่าพี่จะสำเร็จไหมโอ้ไม่ได้หรอกเราต้องมีเวลาใช้สิมีเงินแล้วมีเวลาใช้จะมีประโยชน์อะไรล่ะเนี่ย เรากำลังไต่ความคิดกับเขาสักนิดนึง ถ้าเขาบอกว่ามีต้องมีเวลาใช้สิ งั้นถ้าพี่มีเงินถ้ามีเวลาพี่ว่าดีไหมล่ะ อืมก็ดีแต่ถ้าเกิดสุขภาพพี่ไม่ดีล่ะ พี่ว่ามันจะมีความสุขความสำเร็จไหมล่ะเขาอ๋อแน่นอนถ้าป่วยไม่เอาหรอกใช่ไหม งั้น ความสุขของพี่ความสำเร็จของพี่จริงๆพี่ต้องมีทั้งเงินและเวลาและสุขภาพด้วยใช่ไหมพี่ เขาบอกอ๋อใช่สิถ้า มันต้องมีทั้งทั้งสุขภาพดีด้วยแหละใช่ไหมถึงจะมีความสุขเราก็เลยต้องถามเขาสักนิดว่าพี่ และทั้งสามอย่างพี่ขาดข้อไหนล่ะ บางคนก็บอกโอ้ยขาดทั้งสามข้อเลย <laughs> บางคนบอกเออตอนนี้ฉันก็ขาดเงินอยู่อ่ะตอนนี้ก็บอกเออฉันก็ทำงานหนักกว่ามีเงินแต่ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองหรอกว่ะนะเนี่ยทุกวันยุ่งเหยิงไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมบางคนก็คือมันขาดได้อย่างใดอย่างหนึ่งแหละบางคนบอกโอ้นี่เป็นนู่นเป็นนี่แล้วนี่เริ่มแล้วเนี่ยนะสุขภาพไม่ดีละเห็นไหมทุกอย่างนะครับ มันจะไม่มาพร้อมกันโดยคนส่วนใหญ่นะ โดยคนส่วนใหญ่น่าจะมาอย่างใดอย่างหนึ่งเผลอๆไม่มาทั้งสามอย่างด้วยนะเออบางคนทำงานหนักกับไม่มีเวลาแถมเจ็บป่วยด้วยเห็นไหมนะไม่มีทั้งสามอย่างเลยใช่ไหมทีนี้เรากำลังเคลื่อนแนวคิดผู้คนจากการค้นหาความต้องการเขานั่นแหละเขาต้องขาดอย่างใดอย่างหนึ่งแหละแล้วบางทีเขาต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งแหละแต่บางทีเขาอาจจะต้องการทั้งสามอย่างใช่ไหมนั่นเราก็ถามเขาว่าเออแล้วพี่ขาดอันไหนบ้างล่ะครับ พี่ขาดอันไหนบ้างล่ะครับเขาก็อาจจะตอบมาแล้วแต่นะเราก็จับประเด็นเอาใช่ไหม เราใช้คำถามนั่นแหละ ให้มากที่สุดเราฟังเขาให้มากที่สุด ใช้คำถามของเขาเราฟังเขาให้เขามากที่สุด และสิ่งนี้พอเราจับประเด็นได้เราก็ถามว่าพี่ อ่าทั้งสามอย่างพี่ขาดข้อไหนล่ะถ้าเขาบอกข้อใดข้อหนึ่งหรือขาดทั้งหมดก็แล้วแต่นะเราบอกพี่ถ้าสิ่งที่เรากำลังคุยกันวันเนี้ยมันสามารถทำได้ทั้งสามอย่างเลยพี่ว่าดีไหมล่ะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่ฟังเดี๋ยวหนูจะเล่าให้พี่ฟังเนี่ยก็นำสู่การแสดงแผน หรือหรือเราอาจจะใช้เวอร์ชันนี้ก็ได้ ไปคุยเรื่องเงินสี่ด้านกับเขานะอย่างเช่นท่านอ่านหนังสือมาแล้วใช่ไหมอ่านหนังสือ เงินสี่ด้านมาท่านก็รู้อยู่นะถ้าอ่านนะผมผมถึงบอกว่าถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้เราจะมีเรื่องคุยกับเขาเยอะ เพราะผู้คนอ่ะมันไม่หลุดจากสี่ด้านนี้แหละ โดยเฉพาะด้านซ้ายมือเดี๋ยวคนอยู่ด้านนี้เยอะมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง นะด้านซ้ายมือคือด้านที่หารายได้แบบต้องทำอ่ะ ต้อง active อ่ะ ด้านขวามือเป็นรายได้ที่อ่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะซึ่งเราเรียก passive เนาะแล้วเราใช้คำถามนี้กับเขาก็ได้ว่าพี่ อ่าหนูไม่ทราบว่ารายได้ของพี่เป็นอย่างไรนะแต่อยาก อยากถามพี่สักนิดหนึ่งว่าพี่ ถ้ามันมีรายได้ที่พี่อะ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้น่ะเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งพี่ว่าดีไหม เฮ้อ มันมีด้วยเหรอว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้มีพี่มันมีรายได้อยู่สองช่องทางนะทางหนึ่ง ทำถึงได้ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้นะอีกทางหนึ่งทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เนี่ยวันนี้เรื่องราวตรงเนี้ยอยากจะมาเล่าให้พี่ฟังนี่แหละ ถ้าพี่ต้องการรายได้ช่องทางใหม่นะเช่นทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะหนูจะเล่าให้พี่ฟังเลย เนี่ยเห็นไหมหรือเราอาจจะเขียนเงินสีด้านเขาฟังทั้งสี่ด้านเลย นะบอกว่าพี่ มีทั้งสี่ช่องเนี่ยทำเงินได้หมดเลย แต่ช่องด้านขวามือเนี่ยที่สร้าง passive income เนี่ย กับซ้ายมือเนี่ยทั้งสองช่องเนี่ยที่เป็นลูกจ้างกับเป็น เถ้าแก่ขนาดเล็กๆเนี่ยธุรกิจขนาดเล็กๆเนี่ย ทำก็ได้ ทำก็ได้ทำไม่ทำก็ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าถ้าพี่เลือกได้พี่ชอบช่องไหนล่ะซ้ายหรือขวาดีโอ้ฉันก็เอาขวานี่แหละ เนี่ยเห็นไหมถ้าเขาบอกเอาขวาเนี่ยพี่อยากรู้ไหมขวา มันได้ยังไงมันทำยังไง ก็อยากรู้ที่ก็เขียนแผนไปเห็นไหมเราก็เราก็ฟังตามแผนของบริษัทเรานะครับนะนั้นเนี่ย เห็นไหมเราเขียนแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บริษัทของเราเนี่ย เราจะบอกเขานิดหนึ่งว่าพี่ นะอย่าลืมนะมีข้อหนึ่งที่เราจะเริ่มต้นต่อแต่นี้ก็คือไม่ว่าท่านจะพูดเรื่องของ การค้าแบบเก่าๆท่านจำได้ไหมที่เราพูดกันบ่อยๆเช่นเราบอกว่าพี่ของใช้ในบ้านพี่เนี่ยที่พี่ซื้อมาเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ย แต่ละชิ้นเนี่ยมันมีโรงงานผลิตนะพี่ ใช่ไหมยกตัวอย่างเสื้อผ้าพี่หรือยกตัวอย่างโทรศัพท์พี่ยกตัวอย่างอะไรก็แล้วแต่ในบ้านเขานะของใช้นะพี่ว่ามันมีโรงงานผลิตนะมีถ้าพี่ไปซื้อสินค้าจากที่โรงงานชิ้นหนึ่งเขาจะขายให้พี่ไหม ก็ไม่ขายนะ คือส่วนใหญ่ก็ตอบแหละอย่างถูกต้องแหละคนที่เราคุยด้วยก็มีมีคุณภาพนะเขาบอกเออเราไปซื้อไม่ได้หรอกเนาะชิ้นเดียวนั่นแหละสิพี่นั้นโรงงานเขาจะมีเครือข่ายของเขาอะเราเรียกเครือข่ายค้าส่ง ค่าส่งก็จะมีค่าจ่ายค่าพนักงานค่าการออกแบบค่า อะไรอะค่าโฆษณาอะไรเขาใช้เขาก็บวกเข้าไป กินกำไรไปต่อหนึ่งที่และค่าส่งนะเขาก็จะมีเครือข่ายเขาอีกเรียกค้าปลีกเขาจะส่งสินค้าเข้าไปที่ค้าปลีกค้าปลีกเขาก็จะมีหน้าร้านมีพนักงานมีค่าจ่ายเขาก็จะบวกกำไรอีก ยกตัวอย่างสักอย่าง สักสินค้าร้อยบาทหรือสินค้าสิบบาทแล้วแต่นะ สมมติว่าสินค้าสักสิบบาทแล้วกันนะบอกพี่รู้ไหมอ่าอย่างเช่นปากกาที่ผมเขียนกับพี่เนี่ยราคาสิบบาทนะเนี่ยโรงงานจริงอ่ะแค่สี่บาทนี่พี่ อืม เนี่ยขาเอาไปส่งที่ค่าส่งค่าส่งก็บวกอีกสามบาท ค่าปลีกไปบวกสามบาทสรุปแล้วเนี่ยค่าส่งสี่บาทเออ โรงงานสี่บาทค่าส่งได้สามบาทค่าปลีกสามบาทสุดท้ายเราซื้อปากกาด้านนี้สิบบาทนะพี่คิดดูเลย ค่าส่งเนี่ยนะค่าส่งเนี่ยนะมันได้ไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ละค่าปลีกอีกสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่ว่าสองอันบวกกันเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราเสียเนี่ยเราซื้ออะไรมาทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเราผ่านกระบวนการนี้หมดเลยพี่ ตั้งแต่โรงงานมาผ่านค่าส่งค่าปลีกมาหมดเลย อย่างเฉพาะค่าส่งค่าปลีกพี่เสียหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเงินเยอะนะ ถ้าเอาเงินหกสิบเปอร์เซ็นต์เข้ากระเป๋าพี่อะ ได้อะพี่ว่าเรามีการรวยไหม เออเขาก็บอกเออก็ดีนะก็รวยนะ เขาบอกนี่แหละพี่เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้แหละตรงนี้เองเรากำลังจะเปลี่ยนพี่นะจากพี่เป็นผู้บริโภคนะมาซื้อสินค้าจากโรงงานเลย พี่ว่าดีไหม เราซื้อราคาทุนเนี่ย แล้วก็ได้ทั้งกำไรจากค่าปลีกค่าส่งเข้ากระเป๋าพี่ด้วยพี่ว่าดีไหม เห็นไหมอันนี้เวอร์ชันหนึ่ง เขาบอกดีถ้าดีอย่างนั้นเราก็พูดแผนแล้วทีเนี้ย เราเข้าพูดแผนละ ไปบอกว่าที่เราจะ ได้จากตรงนี้ก็คือเริ่มต้นจากบริษัทอะไรอ่ะทีนี้มาดูเลยครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของ การค้าแบบเดิมๆใช่ไหมค้าปลีกค้าส่งใช่ไหมผ่านไปแล้วใช่ไหม อันนี้เราจะมาพูดถึง สี่หุ้นส่วนละ นี่ไงนี่ไงจะเข้าไปที่แผนแล้วต้องมีสี่หุ้นส่วนใช่ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมสี่หุ้นส่วนเนี่ยมันจะมี ทั้งสี่ด้าน เราจะบอกเขาเลยว่าพี่รู้ไหม การที่เราจะ สร้างความสำเร็จแล้วก็มีเงินจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันจะมีสี่หุ้นส่วนพี่เข้ามาช่วยเราสนับสนุนเราให้เกิดความสำเร็จได้ง่ายขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วเป็นจริงพี่ว่าดีไหมล่ะ สี่หุ้นส่วนมีอย่างนี้นะพี่เนี่ย บริษัทโรงงานที่ผู้ผลิตชื่อบริษัทอยู่สุขดีเวลลอป เขามีหน้าที่ในการผลิตสินค้าวิจัยสินค้าส่งสินค้าให้เรา ทำบัญชีเก็บเงินให้เรา ส่งเงินเข้าบัญชีเรา ดูแลเรื่องทีมงานให้เราใครซื้อจากเราเขาเก็บรายละเอียดทั้งหมดแล้วส่งเงินเป็นกำไรให้พี่พี่ว่าอย่างนี้ดีไหม หน้าที่สำคัญเนี่ยสำคัญอย่างนี้ทำบัญชีให้เราส่งเก็บเงินให้เราส่งบัญชีให้เรา แจ้งผลงานให้เรา พี่ว่าอย่างนี้ดีไหมเนี่ยหน้าที่ของเขา และเราก็จะมี อีกหุ้นส่วนหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าทีม ครับทีมที่จะมาช่วยเราให้คำแนะนำเราสนับสนุนเราให้คำปรึกษาเรา แล้วหุ้นส่วนที่สามพี่เป็นระบบ ทีมจะนำระบบครับเป็นวิธีการต่างๆครับมาบอกเราสอนเราช่วยเหลือเราแล้วเราเกิด ธุรกิจขยายออกไปสู่ผู้คนมากมายกับผู้คนทั้งมากมายทั้งหมดเป็นผลงานของพี่ทั้งหมดเลย กับทุกคนก็มีใช้เทคนิควิธีการระบบเดียวกันเป็นโมเดลเดียวกันกับเลียนแบบแล้วทำไปทั่วประเทศเลยมีได้ทั้งหมด มีได้ต่อจากนี้ ไม่มีขีดจำกัดเป็นของพี่ทั้งหมดพี่ว่าดีไหม ข้อสำคัญคือหุ้นส่วนที่สี่คือพี่ ครับพี่เนี่ย ต้องทำไงบ้าง ก็เข้าแผนเลย อ่าต้องทำไงบ้างล่ะ อ่าลงทุนกับบริษัทอยู่สุขมีขั้นตอนอะไรบ้างล่ะเนี่ยซึ่งเราก็เรียนรู้ก็แล้วก็ใส่ตรงนั้นเลยครับ เห็นไหมนี่การแสดงแผนเป็นแบบนี้แต่สมมติเราพูดแผนแล้วเขาสนใจ สนใจต้องทำยังไงให้เขาเลือกเลยนะจะเป็นการลงทุนขนาดไหนครับเรามีแผน นำเสนอแล้วเขาพร้อมขนาดไหนล่ะเราก็เขียนแผนอยู่แล้วใช่ไหมให้เขาเลือกพี่ครับที่ผมเขียนเมื่อกี้พี่ว่าขนาดนี้เหมาะกับพี่ไหมเราก็เอาขนาดใหญ่ก่อนใช่ไหมให้ลงทุนโปรโมชั่นขนาดใหญ่ก่อนสมมติว่าตอนนี้มีโปรของบริษัทขนาดไหนล่ะมีอ่ามีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ครับโปรโมชั่นใหญ่เนี่ยเราก็จะเสนอไซส์ใหญ่กับเขาถ้าเขาไม่ไม่พร้อมเรื่องใหญ่ก็ลงมาขนาดกลางลงมาเรื่อยๆจนถึงเล็กใช่ไหมฉะนั้นเราสามารถนำเสนอก็ได้การที่เขาอะสนใจธุรกิจลงทุนเนี่ยครับเท่ากับเขาต้องซื้อผลิตภัณฑ์อยู่แล้วใช่ไหม เท่ากับเราก็ได้ขายสินค้าอยู่แล้วไงฉะนั้นการแสดงแผนก็เป็นการขายชนิดหนึ่งแต่เป็นการขายทั้งหมดเลย นะฉะนั้น การที่เราพูดถึงเงินสีด้านมันการที่เราพูดถึงสี่หุ้นส่วนเนี่ยมันจะเป็นการที่จะไปเคลียร์ปัญหาในใจเขา บางคนว่าเออดีเนาะ ฉันก็พูดไม่เป็นแต่ถ้ามีทีมช่วยฉันทำช่วยฉันอย่างนี้นะฉันก็พอทำได้ เออธุรกิจมันก็ไม่ได้มีอะไรนะซับซ้อนนะอ๋อเขามีเทคนิควิธีการสอนเราเป็นระบบ ถ้าเราไม่เก่ง เราเรียนรู้ ทีมงานเราเรียนรู้คนที่ เราชวนเขามาเรียนรู้ด้วยแล้วเขาเป็นเราก็ได้ด้วยเอ๊ะอย่างนี้ยุติธรรมว่ะอย่างนี้ฉันก็ทำได้ว่ะเงี้ยนั้นทำให้ครับกระบวนการคิดข้อสงสัยข้อกังวลต่างๆเขาเขาเขามันจะคลายลงไป นำไปสู่การตัดสินใจจะร่วมทุนกับเราร่วมธุรกิจกับเราท่านเห็นด้วยไหมถ้าเราไม่พูดสี่หุ้นส่วนครับเขาจะกังวลอยู่นั่นแหละฉันพูดไม่เก่งจะมีเวลานะจะไม่เคยทำด้วยจะทำยังไงวะเนี่ย <laughs> เห็นไหมดังนั้น ขอให้ทุกท่านเข้าใจตรงนี้นี่การแสดงแผนเนี่ยไม่ใช่มาพูดแค่ บริษัทครับตำแหน่งเท่านู้นได้เท่านู้นไม่ใช่แค่นั้น แล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะครับ เอาไปสักตามตำแหน่งสมมติว่าเราจะพูดถึงตำแหน่งนะเอาสักประมาณสักอ่า อ่าปกติปัจจุบันเนี่ยครับแผนของเรานะก็จะมี ช่องทางรายได้สี่ช่องทางใช่ไหมเช่น ค้าปลีก ใช่ไหมก็เป็นแค่ member ใช่ไหมจะเป็นแค่ผู้บริโภคอย่างเดียว ก็มีสิทธิ์ในการซื้อสินค้าราคาถูก นะต่อมาก็ท่านจะเป็น manager นะก็ต้องมีสายงานเกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็มีทีมงานที่สามารถทำคะแนนได้นะเบื้องต้นก็คือมีมี สามสายงานแล้วก็ยังมีคะแนนรวมอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาขยับขึ้นมาขนาดนี้ทำให้เขารายได้เขาเพิ่มมีสิทธิประโยชน์อะไรซึ่งตามแผนแล้วคนเล่าเขาตามแผนไปจริงไหมจนมาถึงที่ขั้นที่ ต่อมาซึ่งตอนนี้แผนเราสั้นมาก จาก manager ครับก็จะมา director ก็มาเป็นผู้อำนวยการท่านเองมีคุณสมบัติอะไรครับตามแผนก็บอกไว้หมดเลยนะเราก็พูดเขาฟังจบประมาณนี้เราบอกว่าพี่ถ้าสามารถเรามีทีมงานสักสี่ห้าสายงานเนี่ยทำให้พี่มีได้เพิ่มขึ้นสักเดือนสี่ห้าหมื่นก่อนเนี่ยพี่ว่าดีไหมล่ะ ถ้างั้นเอางี้ เรามาเริ่มต้นกันเลยพี่ พี่มีบัญชีรายชื่อไหมในโทรศัพท์ของพี่ครับเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเราวางแผนช่วยพี่เลยให้พี่มีธุรกิจเลยเริ่มต้นเลยดีไหม วันนี้พี่สะดวกทำบัญชีรายชื่อให้เราก่อน แล้วแล้วอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยครับพี่สะดวกวันไหนที่เราจะนัดพูดคุยกันว่าจะสอนพี่เลยว่าจะบอกเขายังไง จะจะบอกใครก่อนบอกแบบไหนเนี่ยพี่ว่าดีไหมล่ะเดี๋ยวเรานัดกันอีกทีถึงพี่ว่าดีไหมนี่การแสดงแผนคือเราก็ต้องลุกต่อถึงการทำบัญชีรายชื่อต่อ ซึ่ง วาย เอส ห้าเจ็ดสี่ เราก็บอกไว้หมดนะ จริงไหม ขยายรายชื่อขยายความฝันต่อใช่ไหมเราก็ต้องทำอย่างนี้ครับมีเท่านี้ พอเขาทำบัญชีรายชื่อต่อจากเราแล้วก็เริ่มต้นกับเขาเลยก็นัดโทรเชิญกับทำบัญชีรายชื่อก็โทรเชิญสองก็โทรเชิญด้วยใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์ประเสริฐก็จะพูดคลิปต่อจากนี้ไปว่าเราจะบอกนัดเขายังไง จะสอนเขาโทรเชิญยังไงเดี๋ยวจะบอกให้ นะครับซึ่งการโทรเชิญเนี่ยเราต้องรู้หลักการแล้วนะครับซึ่งเราจะต้องฟังคลิปของอาจารย์ประเสริฐแบ่งปันไปแล้วนะ การโทรเชิญนะต่อจากนี้ไปเรื่องการแสดงแผนเราก็เรียนรู้เรื่องการแสดงแผนอย่างนี้ครับว่าการแสดงแผนเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้คนเห็นถึงศักยภาพของธุรกิจเรา ไม่จะพูดไม่ได้พูดเฉพาะว่าสินค้าอย่างเดียว ไม่ได้พูดเฉพาะว่าที่มาของรายได้อย่างเดียวแต่มาพูดถึง เรื่องของที่ไปที่มาของรายได้ด้วย มาพูดถึงที่ไปที่มาการสนับสนุนด้วย นะการสนับสนุนที่ดีการสนับสนุนที่มันเป็นไปได้การสนับสนุนที่คนที่เขาฟังแล้วเอ้ย เออดี มีทีมช่วยด้วยเออดีเนาะมีการเรียนการสอนด้วยมีโรงเรียนสอนด้วยเห็นไหมนั้นเขาอะจะคลายข้อกังวลตรงนี้ฉะนั้นผู้นำทุกท่านครับ การแสดงแผนไม่ได้ยุ่งยากเลยท่านลองฝึกเอานะครับสั้นๆโดยเฉพาะแผนปัจจุบันเนี่ยแต่ว่าแผนของเราจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าคนฟังน่ะ เขาจะไม่เข้าใจทั้งหมดอ่ะฉะนั้นถ้าจะเล่าก็เล่าประมาณสั้นๆประมาณนี้ บางทีเราจะไปพูดถึงแผน unilevel อีกมันก็ได้ครับแต่มันยาว คนฟังใหม่ๆเขาจะไม่ค่อยเข้าใจแล้วอาจจะงงและสับสนด้วยใช่ไหมฉะนั้นเวลาที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็ควรที่อยู่ที่ประมาณสักสามสิบนาที สักไม่เกินสี่สิบนาทีกำลังเหมาะอาจารย์ว่านะแต่ถ้าเป็นชั่วโมงขึ้นไปแล้วมันยาวเกินไป ผู้พูดกับผู้ฟังมันจะไม่เหมือนกันผู้พูดเขามีข้อมูลพูดอยู่แล้วใช่ไหมพูดยาวได้แต่ผู้ฟังเนี่ยฟังแล้วจะต้องแปลอีกไง มาทำความเข้าใจครับถ้าฟังเยอะๆแปลเยอะจะมึนนะจะ error ใช่ไหมฉะนั้นไม่ควรจะพูดเยอะครับพูดจะประมาณสักแสดงแผนนะสามสิบนาทีไม่เกินสี่สิบนาทีกำลังเหมาะ ถ้าจะเหลือเวลาไว้บ้างคนจะเหลือเวลาไว้โปรโมท โปรโมทสื่อต่างๆเนี่ยสื่อการเรียนการสอนทางเนี้ยต้องโปรโมทโปรโมท upline โปรโมทนัดเวลาพบกับ upline โทรคุยโทรไลน์โทรเฟซก็แล้วแต่นะโปรโมทแบบนี้ โปรโมทให้เขาเรียนรู้สื่อต่างๆที่เราควรจะบอกเขาไม่ว่าจะเป็นหนังสือคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยเราต้องมีเวลาโปรโมทโดยเฉพาะโปรโมท upline เราเนี่ยสุดยอด ครับเราต้องการให้เขาได้พลัง ได้ได้แนวคิดดีๆจาก upline เราใช่ไหมเราจำเป็นจะต้อง tee up หรือว่าการ edify upline เราอ่ะให้เขาฟัง ครับเพื่อให้เขาอยากเจอ upline เรา เราต้องยกคุณค่า upline ให้เราให้มากใช่ไหมดังนั้นการเขียนแผนครับจึงจำเป็นจะต้องมีการ edify ครับไม่ว่าจะ edify หมดแหละ edify ระบบ edify ทีม edify สินค้า edify edify บริษัทครับ edify คู่มือสื่อต่างๆหมดยกเว้นอย่า edify ตัวเอง <laughs> เออหลายคนครับก็มาพูดแต่เรื่องตัวเองอย่างเดียวนะเออตัวเองสำเร็จอย่างงู้ตัวเองสำเร็จคือจริงๆผู้ฟังเขาต้องการแบบนั้น ครับผู้ฟังเขาต้องการว่าฉันจะทำได้ไหม เออฉันจะสำเร็จได้ไงฉันจะได้ยังไงเนี่ยเราต้องเล่าเรื่องของเขาแหละ แล้วเราต้องเล่าเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อเขาทั้งหมดยกเว้นตัวเรา ถ้าเราไป edify เรานะครับ คุณค่าต่างๆจะถูกลดลงทันทีเขาจะมองเราว่าโอ้อวด แล้วก็อุตริอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับฉะนั้นในในระบบ วาย เอส ห้าเจ็ดสี่ ของเราก็ให้ edify ทั้งหมดที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังต่อ บรรยากาศในการเสนอธุรกิจแต่เราไม่ไม่จะไม่ edify ตัวเราจะไม่ยกย่องตัวเราว่ากันเถอะเนาะ นะครับเข้าใจตามนี้ก่อนนะครับโอเควันนี้อาจารย์ประเสริฐก็อยากแบ่งปันเรื่องการแสดงแผนของบริษัทอยู่สุขเราครับในการเขาเรียกเราเรียกว่าเทคนิคการแสดงแผนที่มี ประสิทธิภาพแล้วกันเนาะ ก็คือให้มันตรงกับความต้องการเขาฉะนั้นก่อนแสดงแผนก็พูดคุยเรื่องความต้องการเขา ครับ ให้ค้นความหวังความฝันเขาให้เจอ ครับแล้วเราก็แสดงแผนให้เข้ากับเรื่องราวที่เขาต้องการ อย่างนี้ดีไหมนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับการแสดงแผน เดี๋ยวเราจะมีการ ติดตามผลต่อซึ่งอาจารย์จะพูดในคลิปต่อไปนะครับนะวันนี้ก็พบกัน เท่านี้พบกันที่ความสำเร็จครับทุกท่านครับสวัสดีครับ